รอบนี้อ่ะตัวอักษรภาษาจีนมาแล้วหนึ่งตัวอ่ะมาแล้วสองตัวสามตัวนะคะ ไปค่ะรอบนี้โบนัสสองรอบติดเลยนะคะ ไปดูกันต่อนะอ่ะไปทุบไข่กันนะคะ ไปดูเกมโบนัสนะอ่ะได้เลขสิบอีกแล้วนะคะ โอ้โหมันความหวังของหมู่บ้านจริงๆเลยนะคะเลขสิบนะคะ โอ้โหเห็นหัว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับไทเกอร์พารวยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นเกมขูดไข่นะ เกมขูดไข่เต็นฟอร์ของเรานะคะ จะอยู่ในค่าย ซี คิว ไนน์ นะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือ slot ITP นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เกมขูดไข่ของเราจะขูดเริ่มต้นที่ใบละห้าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ใบละ สองพัน เลยนะคะ วันนี้นะคะไทเกอร์เอาทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไปดูนะคะว่าเงิน หนึ่งพัน บาทจะแตกหรือเปล่านะคะ วันนี้เราขูดกันที่ใบละห้าสิบบาทเลยนะคะทุกคนค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปตามหาเลขกันก่อนนะคะ อ่ะมันยังไม่มาสักตัวเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากสมัครสมาชิกกับไทเกอร์นะคะ เว็บ ยูฟ่า เจ็ดสี่เจ็ด นะคะ มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ฝากถอนเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคะ ฝากถอนระบบออโต้รวดเร็วทันใจลูกค้าแน่นอนนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ทุนน้อยทุนหนึ่งร้อยบาทเกมของเราก็สามารถเล่นได้นะคะ เกมขูดไข่นะคะจะเริ่มต้นที่ใบละห้าบาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ จะเริ่มต้นที่ใบละห้าบาทเท่านั้นนะคะ อ่ะตอนนี้มันก็ยังไม่มาอ่ะได้มาห้าสิบบาทนะคะ สองหนึ่งนะคะ ไปดูกันต่อนะอ่ะห้าสี่ก็ได้มาอีกหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะ ไปค่ะห้าสามอ่ะห้าสามมาแล้วนะคะห้าสามได้มาอีกห้าสิบบาทนะคะ ไปค่ะแล้วเราไปหาสี่เจ็ดกันนะคะอ่ะสี่เจ็ดก็ไม่มา เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะคะ สมัครสมาชิกกับไทเกอร์วันนี้นะคะ แค่เพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สมัครแค่เพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะไทเกอร์มีกลุ่มให้เข้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนำเล่นบาคาร่าหรือว่านำเล่นสล็อตนะคะ บอกเลยว่าว่าเว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนะคะ มีครบจบในเว็บเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาคาร่า เป็นสล็อต เป็นไฮโลกีฬา มวยหรือว่าบอลนะคะไปค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตัวอักษรภาษาจีนอาเกมโบนัสของเรามาแล้วนะคะ มาสองตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นอีกแค่ตัวเดียวนะคะ ว่าจะแตกหรือเปล่านะคะ ว่าวันนี้นะคะ เราจะได้เกมโบนัสหรือเปล่านะคะ อ่ะมันยังไม่มาเลยนะคะ ตอนนี้ทุนก็อ่ะไปแล้วนะคะ ทุนล่อยหลอไปแล้วนะคะ ไปดูนะว่าวันนี้จะได้รางวัลกลับบ้านหรือเปล่านะหรือว่าจะได้เกลือกลับบ้านนะคะ อ่ะไปศูนย์สี่นะคะศูนย์สี่ อ้าวเกมโบนัสมาแล้วนะคะศูนย์สี่ก็ได้มาอีกสองร้อยห้าสิบบาทนะคะตอนนี้เกมโบนัสของเราครบสามตัวแล้วนะคะ ไปค่ะได้เวลาทุบไข่แล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะคะอ่ะวันนี้เปิดขูดอัตโนมัติไปเลยนะคะขี้เกียจขูดเองนะคะ ไปค่ะเห็นแล้วอ่ะเห็นแล้วนะคะแวบๆหนึ่งตัว ไปค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นนะอ่ะได้มาสองตัว อ่าได้มา หนึ่งพัน บาทนะคะ ไปค่ะตอนนี้หนึ่งร้อยคูณคูณสิบเท่าไปเลยนะคะอ่ะรอบนี้ก็แตกมาอีก หนึ่งพัน บาทนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปขูดกันต่อยังไม่พอนะยังไม่พอแค่นี้นะเดี๋ยวไปดูเงินรางวัลนะคะ จะได้เท่าไหร่นะอ่ะสิบสองเลขหนึ่งสองนะหนึ่งสองไม่มานะมาแต่สองหนึ่งนะคะไปค่ะสี่แปด สี่แปดอ่ะสี่แปดก็ไม่มานะคะ อ่ะรอบนี้นะคะรอบนี้สี่หนึ่ง อ่ะสี่หนึ่งก็ไม่มาอ่ะมันไม่เข้าเลยนะคะเดี๋ยวเงินรางวัลก็หมดอีกนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะไปรอบนี้อ่ะตัวอักษรภาษาจีนมาแล้วหนึ่งตัวอ่ะมาแล้วสองตัวสามตัวนะคะไปค่ะรอบนี้โบนัสสองรอบติดเลยนะคะ ไปดูกันต่อนะอ่ะไปทุบไข่กันนะคะ ไปดูเกมโบนัสนะอ่ะได้เลขสิบอีกแล้วนะคะโอ้โหมันความหวังของหมู่บ้านจริงๆเลยนะเลขสิบนะคะ โอ้โหเห็นหัวหัวมาแล้วนะหัวเลขสองมาแล้วนะแวบๆนะคะเงินรางวัลนะคะ โอ้โหสองร้อยคูณสิบเท่าไปเลยนะทุกคนค่ะรอบนี้ก็ได้มาอีก สองพัน บาทเลยนะคะ โอ้โหบอกเลยว่าคุ้มมีแต่คุ้มกับคุ้มนะวันนี้ไทเกอร์เอาทุนมาแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะคะอยากสมัครสมาชิกนะคะเดี๋ยวไทเกอร์จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ อ่ะวันนี้เราก็ได้เงินรางวัลกลับบ้านพอสมควรนะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ